หนังเรื่องนี้สร้างอิงมาจากเหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อกลุ่มยิปซีคนโรมาเนียได้เดินทางลัดเลาะหนีการจับกุมของทหารนาซีเข้าไปยังประเทศฝรั่งเศสที่ที่พวกเขาได้รับการช่วยเหลือและประสบการณ์อีกมากมายที่ยากจะลืมเลือน สวัสดีครับ ผม Dopee1984 หนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าคอโคโล กลุ่มยิปซีกลุ่มนี้จะรอดปลอดภัยจากทหารนาซีไปตลอดฝั่งหรือไม่ และพวกเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้าง มารับฟังผมสปอยไปพร้อมๆกันเลยครับ หนังเปิดมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม นาซีเยอรมันกำลังเรืองอำนาจและพยายามไล่ล่ากลุ่มชาติพันธุ์ยิวยิปซีและสลาฟ นั่นจึงเป็นเหตุจำเป็น ซึ่งจะมีเด็กผู้หญิง ผู้ชายหนุ่ม และคนแก่จำนวนราวๆ สิบห้า คน จะต้องละเหเร่ร่อนออกมาจากบ้านเกิดเพื่อหนีการไล่ล่าของทหารนาซี พวกเขาเดินทางด้วยรถม้าจำนวน ห้า คัน มาจนถึงป่ากว้างแห่งหนึ่งในประเทศฝรั่งเศส พวกเขาจะใช้วิถีเดินทางไปเรื่อยๆ หยุดพักขอทำงานเป็นระยะระยะ ไม่ลงหลักปักฐานอยู่ที่ไหนเป็นหลักแหล่ง เพราะกลัวว่าวันหนึ่งจะโดนจับไปค่ายกักกัน ระหว่างทางทาโรสหนึ่งในสมาชิกยิปซี ผู้ซึ่งมีความผิดปกติทางสมอง เขาได้สังเกตเห็นว่ามีใครบางคนแอบตามพวกเขามา ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ทั้งหมดจึงหยุดพักสักครู่ และช่วยกันตามหาคนผู้นั้น ไม่นานทาโรสก็ตะครุบจับเจ้าตัวดีที่แอบตามมาได้ หน้าตาก็เต็มไปด้วยโคลน ไม่รู้ว่าไปคลุกฝุ่นมาตั้งแต่ตอนไหน แท้จริงแล้วเด็กคนนี้มีชื่อว่าครูดเป็นหนูน้อยฝรั่งเศสที่สูญเสียพ่อแม่จากสงครามเขาถูกพาตัวไปอยู่ที่สภากาชาดก่อนที่ทางองค์กรจะเริ่มทยอยส่งเด็กให้กับผู้สนใจรับเด็กไปเลี้ยง ครูดทำใจไม่ได้ที่ต้องมีพ่อแม่ใหม่จึงทำการหนีออกมาจากสภากาชาดและมาเจอเข้ากับกลุ่มชาวยิปซีพอดี จึงแอบตามมาชาวยิปซีทุกคนก็รู้สึกสงสารและอนุญาตให้เขาตามมาด้วยได้ แถมยังแบ่งอาหารที่มีเพียงเล็กน้อยให้กินด้วย และรับครูดเป็นหนึ่งในสมาชิกร่วมเดินทางไปกับทุกๆคน พวกเขาตั้งฉายาให้น้องครูดว่าคอโคโลในภาษาโรมาเนียที่แปลว่าอิสระ เพราะเจ้าหนูนี้ช่างกล้าหาญใจเด็ดเดี่ยวแอบหนีมาคนเดียวตั้งแต่จิ๋วๆเลย ท่าทางดูจะเป็นคนที่รักอิสระน่าดู วันต่อมาทาโรสและทาทานได้ออกไปเก็บสมุนไพรในป่า ทาทานได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากชายป่าก็เลยเดินเข้าไปดู และเขาก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะภาพที่เห็นคือทหารนาซีสองคนกำลังขับรถเครื่องมุ่งหน้าไปยังทางที่พวกเขาซ่อนตัวกันอยู่ ทาทานไม่รอช้ารีบใส่เกียร์หมาวิ่งไปบอกกับชาวยิปซีที่เหลือให้รีบอพยพโดยด่วนเลย ทุกคนก็รีบเก็บข้าวของเตรียมตัวกับการหลบหนีผู้ชายก็รีบเตรียมรถลาก ส่วนผู้หญิงก็เอาผ้ามาคลุมเท้าม้าเพื่อไม่ให้เกิดรอยจนสามารถตามมาได้ นับว่าเป็นวิธีที่ฉลาดและทำให้พวกเขารอดมาได้นานขนาดนี้ ตัดภาพมาที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในแถบชนบทประเทศฝรั่งเศส มีชายคนหนึ่งชื่อว่าทีโอดอร์เป็นผู้ใหญ่บ้านประจำหมู่บ้านแห่งนี้ ผมขอเรียกว่าผู้ใหญ่บ้านแล้วกันนะครับ เขาเป็นคนมีคุณธรรม จิตใจดี แถมเก่งกาจถึงขั้นเรียนจบสัตวแพทย์มาเลย เขาคอยดูแลสัตว์เลี้ยงของเพื่อนในหมู่บ้านเสมอ ชื่อเสียงการรักษาของเขาก็ดังกระฉ่อนถึงขนาดที่ว่าทหารนาซีที่ประจำการอยู่ต่างหมู่บ้าน ยังมารับตัวเขาเพื่อไปรักษาเจ้าสุนัขทหารที่ป่วย และผู้ใหญ่บ้านเองก็รักษาทุกคนหายเป็นปกติได้เลย กลับมาที่ชาวยิปซี พวกเขาได้บังเอิญเดินผ่านหมู่บ้านของผู้ใหญ่บ้านพอดี และเห็นพ้องตรงกันว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์จะพักอาศัยอยู่ที่นี่กันสักพักหนึ่งก่อน เพื่อรับจ้างทำงานและเอาข้าวของออกไปขาย หาเงินได้ หวังมีเงินเก็บสักนิดเพื่อตุนเสบียงแล้วจึงค่อยเดินทางต่อและหากพวกเขาจะอยู่หมู่บ้านไหนก็ต้องให้ที่ทำการหมู่บ้านนั้นปั๊มสแตมป์อนุญาตให้ก่อนเพื่อง่ายต่อการตามตัวซึ่งผู้ช่วยของผู้ใหญ่บ้านที่ชื่อว่าลุนดิก็เป็นคนปั๊มสแตมป์ให้กับชาวยิปซีทุกคนด้วยทาโรสยังแอบแกล้งเธอด้วยการแอบเอาตาปั๊มมาปั๊มเล่นบนก้นสร้างเสียงหัวเราะให้ทุกคนได้เป็นอย่างดีทางด้านของผู้ใหญ่บ้านก็เข้ามาเพื่อแจ้งข่าวกับชาวยิปซีทุกคนว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เยอรมันขอความร่วมมือกับฝรั่งเศสว่าให้ช่วยจับคนยิปซีที่เล่ร่อนอยู่ไม่เป็นที่ส่งตัวให้พวกทหารนาซีซะดังนั้นผู้ใหญ่บ้านจึงเสนอว่าพวกเขาควรตั้งหลักอยู่ที่นี่ไปก่อนจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นไม่อย่างนั้นอาจจะโดนจับไปได้อยู่ที่นี่แหละเขาจะหาทางช่วยเองแต่พวกเขาก็บอกว่าก่อนอื่นก็พาไปดูก่อนว่าที่อยู่อาศัยเป็นยังไงพอผู้ใหญ่บ้านไปถึงที่ที่ชาวยิวตั้งแคมป์กันอยู่ครูดเห็นหน้าเขาก็รีบทิ้งข้าวทิ้งของวิ่งหนีไม่คิดชีวิตลำบากชาวยิปซีต้องวิ่งช่วยกันไล่จับลูกลิงคนนี้ครูดเห็นว่าผู้ใหญ่บ้านเป็นคนฝรั่งเศสกลัวว่าจะส่งตัวเขากลับไปที่สภากาชาดแล้วต้องถูกบังคับให้ไปอยู่กับคนอื่นๆอีกเขาเลยต้องหนีแต่พอได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านเขาก็สัญญาว่าจะไม่บังคับฝืนใจครูดแน่นอนเพราะหากทางการรู้ว่ามีเด็กฝรั่งเศสร่วมเดินทางไปกับพวกชาวยิปซีจะเข้าใจผิดได้และทำให้พวกเขาเดือดร้อนกันไปกว่าเดิมครูดก็มองดูแล้วผู้ใหญ่บ้านดูไม่น่าจะมีพิษภัยจึงไปยอมอาศัยอยู่กับเขาแต่โดยดีผู้ใหญ่บ้านก็ให้คนหาเสื้อผ้าชุดใหม่มาให้ครูดใส่ให้เขานอนด้วยที่สำนักงานดูแลเขาประคบประหงมเหมือนลูกชายแท้ๆเลยครับลุนดินอกจากเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วเธอยังมีตำแหน่งเป็นคุณครูคอยสอนเด็กๆในหมู่บ้านอีกด้วยผู้ใหญ่บ้านก็ให้ครูดไปเรียนกับเพื่อนๆคนอื่นๆซึ่งเด็กๆก็ต่างมองครูดด้วยความสงสัยชาวบ้านก็แอบพูดกันว่าครูดมากับพวกยิปซีและค่านิยมชาวยิปซีในสมัยนั้นก็ถูกมองว่าเป็นหัวขโมยจึงไม่แปลกที่เด็กๆคนอื่นจะมองครูดด้วยสายตาไม่เป็นมิตรพอตั้งแคมป์เตรียมตัวทุกอย่างเสร็จสรรพชาวยิปซีก็กระจายตัวกันออกไปหาเงินบางคนรับซ่อมเครื่องครัวตามบ้านบางคนก็ไปเล่นดนตรีขับกล่อมบรรเลงแลกกับเงินทีน่าสาวสวยที่สุดในชาวยิปซีเธอได้เจอกับชายผู้หนึ่งที่ขยันมาขายขนมจีบเธอทุกวันที่แคมป์มีนายอำเภอคนหนึ่งเข้ามาหาชาวยิปซีเขาเคยช่วยเหลือชาวยิปซีครั้งหนึ่งในสมัยที่นาซียังไม่ออกไล่ล่าแบบจริงจังซึ่งพวกเขาก็จดจำบุญคุณไว้อย่างดีและยกย่องนายอำเภอคนนี้ตั้งแต่นั้นมาไม่ว่านายอำเภอจะมากี่ครั้งพวกเขาก็คอยดูแลต้อนรับเป็นอย่างดีทุกครั้งเลยแต่รอบนี้มันผิดปกตินายอำเภอมาแบบเงียบขรึมถามถึงแต่เรื่องม้าว่าตัวไหนแข็งแรงใช้งานได้บ้างชายฉกรรจ์ประจำกลุ่มนำโดยดาโก้ก็เลยนึกสงสัยและจับสังเกตได้ว่านายอำเภอไม่ได้มาดีอีกต่อไปแล้วเขาจะต้องร่วมมือกับทางการฝรั่งเศสจับพวกเราส่งให้เยอรมันเพื่อทำผลงานแน่นอนฉะนั้นต่อไปนี้เราจะต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาคอยเฝ้าระวังและเตรียมมือเอาไว้ให้ดีทางฝั่งของลุนดิเห็นว่ายังต้องมีเด็กโตอีกสองคนที่ยังต้องอยู่ที่นี่ไปอีกสักพักเธอจึงอยากให้พวกเขาไปเรียนหนังสือพร้อมกับเด็กๆด้วยเลยชาวยิปซีไม่เข้าใจว่าเรียนหนังสือคืออะไรพวกเขาคิดแค่ว่าถ้าจะเอาพวกเด็กๆไป ต้องจ่ายตังค์นะ ไม่ไปฟรีแน่นอน ลุนดิก็เลยต้องอธิบายให้ฟังว่าไปเรียนมันได้ความรู้นะ ชาวบ้านก็เลยยอมรวมถึงทาโรสหนุ่มสูงวัยหัวใจเด็กก็ขอไปเรียนกับเขาด้วยอีกคน ทางด้านของผู้ใหญ่บ้านเขาได้เจ้าหนูครูดเป็นลูกมือคอยตามไปช่วยเขาทุกที่ วันนี้มีชาวบ้านมาขอความช่วยเหลือ ให้ไปรักษาม้าให้หน่อย มีตัวหนึ่งพวกมันทะเลาะกัน และมีตัวหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บ ผู้ใหญ่บ้านก็เลยพาครูดไปช่วยดู พอไปถึงเจ้าม้าตัวสีขาวก็ยังคงหงุดหงิดไม่เลิก ผู้ใหญ่บ้านเลยผูกมันไว้ และจูงม้าตัวที่บาดเจ็บออกไปรักษา ระหว่างกำลังใจจดใจจ่อกับการรักษาตัวที่เจ็บอยู่นั้น เขาไม่ทันสังเกตม้าตัวแสบที่ก่อเรื่องดันแหกคอกและกำลังวิ่งมาทางนี้กว่าที่ครูจะเห็นและรีบหันไปเตือนผู้ใหญ่บ้านแต่ไม่ทันซะแล้ว เขาก็โดนมันกัดเข้าที่แขนเต็มแรง ผู้ใหญ่บ้านได้รับบาดเจ็บและเสียเลือดมากจนสลบไป ครูจึงรีบไปตามลินดิมาช่วย พอดีว่าชาวยิปซีมาได้ถูกจังหวะพอดี เขาเลยแยกกันเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งรักษาผู้ใหญ่บ้านด้วยวิธีพื้นบ้าน อย่างการเอาผ้ามารัดห้ามเลือดไว้ก่อน และใช้ไข่กับมูลวัวทาไปที่บาดแผลซะเลย ฉีกทุกกฎวงการแพทย์ แต่ดันเป็นวิธีที่ใช้ได้ผลดีเยี่ยมเลยครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็รักษาม้าด้วยการป้อนน้ำมัน พร้อมกับสวดขอให้พระเจ้าเมตตาให้ม้าตัวนี้หาย สวดอยู่สักพักเจ้าม้าก็ดีขึ้น ลุกขึ้นเดินโซซัดโซเซได้ซะอย่างนั้น สรุปว่าปลอดภัยทั้งคนทั้งม้า โชคดีจริงๆครับ ชาวยิปซีอยู่ที่นี่กันอย่างสงบสุขไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร ผู้ใหญ่บ้านพักรักษาตัวอยู่ ก็เลยส่งเจ้าครุฑน้อยเอาเสบียงมาให้ชาวยิปซีเพื่อเป็นการตอบแทนที่ช่วยเขาไว้ได้ แถมยังฝากถามอีกว่าใช้อะไรรักษาได้ผลดีเกินคาด แต่มีหรือที่พวกเขาจะบอกขืนบอกไปว่าเอามูลวัวมาทาแผลให้มีหวังโดนโกรธแง่ๆเลยเช้าวันต่อมาทาโรสรีบไปปลุกทาทานกับคาลีให้ไปโรงเรียนได้แล้ว สามคนหยิบสมุดวิ่งไปที่โรงเรียนกันอย่างตื่นเต้น เด็กๆทุกคนดูจะแปลกใจที่เห็นเด็กยิปซีกับเด็กโข่งอีกคนมาเรียนด้วย แต่ด้วยความตลกโปกฮาทาโรสก็ทำให้ทุกคนมีความสุขและเข้ากันได้อย่างรวดเร็ว ถึงลุนดิจะต้องเหนื่อยกับความวุ่นวายของพวกเขาไปสักนิด แต่เธอก็มีความสุขที่ได้สอนหนังสือให้ความรู้แก่เด็กๆบ่ายวันนั้นพวกทหารฝรั่งเศสได้รับแจ้งว่ามีชาวยิปซีอยู่ที่นี่ เขาก็เลยเข้ามาขอตรวจหนังสือประจำตัวของทุกคน พวกเขามีท่าทีบูลลี่อย่างเห็นได้ชัด ทหารย้ำเตือนให้ทุกคนต้องมีสแตมป์แสดงความเคลื่อนไหวให้ตามตัวได้ในทุกๆที่ที่ไป ไม่พอแค่นั้นนายอำเภอมายึดม้าตัวที่แข็งแรงที่สุดของพวกยิปซีไปจนหมด พวกเขาสู้ขาดใจพยายามยื้อม้าของตัวเองไว้ บ้างก็ร้องไห้ออกมาอ้อนวอนขอความเมตตา แต่ยังไงก็สู้พวกมีอาวุธไม่ได้อยู่ดี ทาโรสสติแตกไปเลยครับ ที่รู้ว่าพี่น้องชาวยิปซีของเขาโดนรังแก เขาร้องไห้ดีดดิ้นอยู่ในป่า โทษพระเจ้าว่าไม่เมตตากันบ้างเลย เสียม้าไปเกือบหมดแบบนี้จะทำยังไงต่อไปกันล่ะเนี่ย พวกผู้ชายก็มานั่งประชุมกันว่ายังไงก็จะต้องหนีไปจากที่นี่ก่อน เพื่อไม่ให้ใครเข้ามารุกรานได้อีก พวกเราต้องรอเวลาที่เหมาะสมและหนีไปให้เร็วที่สุดทางด้านของลุนดิพอรู้ข่าวว่าทหารบุกมายึดม้าของพวกยิปซีไป ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เธอลงทุนปลอมแปลงเอกสารเพื่อไม่ให้ทางการจับได้ หากถึงเวลาที่พวกเราต้องหนีไป พวกทหารจะได้ตามไม่เจอ ผู้ใหญ่บ้านก็ไม่แพ้กัน เขาคอยจับตาดูความเคลื่อนไหวของพวกทางการ และคอยปกป้องเพื่อนชาวยิปซีของเขาตลอด ทั้งคู่ทำงานร่วมกัน มีอุดมการณ์เดียวกัน คือช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ทำให้ได้เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์จากผู้ช่วย และเจ้านายกลายมาเป็นนักศึกษาดูใจกันฉันแฟน ที่งานเลี้ยงมีคนจ้างชาวยิปซีไปเล่นดนตรีให้ เพราะเสียงเพลงของพวกเขาช่างไพเราะเหลือเกิน ผู้ใหญ่บ้านและลุนดีเองก็ไปร่วมเต้นรำท่ามกลางสายตาของเพื่อนชาวยิปซีที่มองมาด้วยความยินดีกับทั้งคู่ หลังจากวันนั้นผู้ใหญ่บ้านก็ช่วยกันขนฟืนมากับครูดเอาไว้ให้ลุนดิจุดเตาผิงให้กับนักเรียนเพราะมันใกล้จะหน้าหนาวเต็มทีแล้ว ต่อมาทางด้านของทหารนาซีก็กระจายกำลังกันเข้ามาที่หมู่บ้านนี้แล้วนายทหารเยอรมันกลุ่มหนึ่งกำลังอาบน้ำหัวเราะเริงร่ากันอย่างสนุกสนานผิดกับเธอลุนดิที่กลัวจนจับใจว่าชาวยิปซีจะเป็นอันตรายทาโรสที่ได้รู้ข่าวว่าทหารนาซีใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วเขาก็สติแตกอีกรอบเดินกลิ้งไปกับทางรถไฟอย่างคิดไม่ตกว่าจะเอายังไงต่อไปดีและแล้วสิ่งที่ทุกคนกลัวหนักก็มาถึงทหารนาซีจับพวกเขาทั้งหมดไปที่ค่ายกักกันชายหนุ่มที่คอยมาตามจีบที่หน้าถึงกับทรุดร้องไห้เมื่อมาหาเธอและพบกับแคมป์ที่ว่างเปล่าไร้วี่แววของพวกยิปซีทุกคนถูกพามาที่ค่ายกักกันบรรยากาศก็สลดหดหู่ชาวยิปซีอีกหลายพันชีวิตอยู่ด้วยความแออัดท้อแท้และสิ้นหวังบ้างก็อดอยากและล้มป่วยลงไปบ้างก็ถูกทำร้ายและถูกบังคับให้ใช้แรงงานอย่างหนักในค่ายในค่ายกักกันมีแต่เสียงร้องคำว่าคอโคโรที่แปลว่าอิสระพวกเขาเรียกร้องความอิสระให้ตัวเองหวังให้ทหารปล่อยพวกเขาไปครูซเสียศูนย์ไปเลยครับที่อยู่ดีๆเพื่อนชาวยิปซีที่เป็นเสมือนครอบครัวของเขาก็ถูกพาตัวไปกันหมดเขาไปที่แคมป์เก็บข้าวของที่กระจัดกระจายทำความสะอาดรอไว้หวังว่าเพื่อนของเขาจะกลับมาอีกครั้งตกดึกก็นอนร้องไห้ทั้งคืนทั้งสงสารชาวยิปซีจนผู้ใหญ่บ้านต้องเข้ามากอดไว้เพื่อปลอบใจหนูน้อยคนนี้เขาไม่ได้นิ่งนอนใจและคิดแผนการอะไรดีๆออกความจริงแล้วกฎหมายก็ยังมีช่องโหว่อยู่ถ้าหากชาวยิปซีมีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งที่มีชื่อเป็นเจ้าของที่ดินพวกเขาก็สามารถอยู่ที่บ้านได้ไม่ต้องไปนอนอดอยากอยู่ในค่ายกักกันด้วยซ้ำแต่พอดีว่าผู้ใหญ่บ้านก็คิดออกเขามีบ้านหลังเก่าที่ได้รับมรดกมาเขาจึงจัดการขายขาดและโอนให้เป็นชื่อของหัวหน้ากลุ่มยิปซีขายไปเพียงไม่แพงเท่านั้นเองคนทำโฉนดก็ถึงกับงงเลยล่ะครับแต่ก็ไม่อาจขัดศรัทธาได้ที่ผู้ใหญ่บ้านจะช่วยเหลือเพื่อนชาวยิปซีหลังจากจัดการเรื่องเอกสารและเตรียมบ้านไว้เสร็จสิ้นเขาก็เดินทางไปรับเพื่อนที่ค่ายกักกันทันทีตอนแรกทาโรสหายตัวไปแต่พอลุนดิเข้าไปหาไม่นานก็เจอตัวเขากำลังนั่งเหม่อลอยอยู่พอเห็นว่าลุนดิเข้ามาหาก็ดีใจมากและทุกคนก็กอดกันด้วยความดีใจก่อนจะขึ้นรถกลับไปที่หมู่บ้านอีกครั้งแม้ว่าพวกเขาจะไม่ต้องทนทุกข์ในค่ายนี้อีกแล้วแต่ยังไงเพื่อนชาวยิปซีอีกหลายต่อหลายคนที่ไม่มีใครมาช่วยเหลือจึงไม่นับว่าจะดีใจอย่างเต็มที่นักหลังจากผ่านประสบการณ์หดหู่มาแล้วพวกเขามีความสุขขึ้นมานิดหน่อยที่ได้มีบ้านหลังแรกเป็นของตัวเองผู้ใหญ่บ้านเล่นสนุกกับพวกเขาเหมือนเป็นสมาชิกในครอบครัวเลยช่างเป็นคนดีประเสริฐอะไรเช่นนี้คนเฒ่าคนแก่ก็ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปให้หมดสิ้นทาโรสเองก็ยังคงมีอาการขวัญเสียจากการต้องเข้าไปอยู่ค่ายกักกันแต่ก็ได้เพื่อนชาวยิปซีช่วยกันปลอบใจ และแนะนำว่านี่คือบ้านที่ปลอดภัยของพวกเขาจริงๆแล้วจะมีก็แค่ดาโก้ที่ไม่อาจจะไว้ใจใครง่ายๆอีกต่อไปแล้วเขาโกรธแค้นนายอำเภอมากที่ทำแบบนั้นกับพวกเขาเขาคิดว่าทางเดียวที่เราจะเป็นอิสระได้จริงๆก็คือต้องหนีไปเรื่อยๆเหมือนเดิมยิ่งอยู่แบบนี้ก็ยิ่งเหมือนชี้เป้ารอให้พวกทหารมาจับไปเมื่อไหร่อีกก็ไม่รู้เขาคิดวางแผนจะแก้แค้นให้สมกับที่นายอำเภออุตส่าห์ไปดักรอขัดอาวุธไว้อย่างเงาวับแต่สุดท้ายพื้นฐานจิตใจดีงามของเขาก็ไม่สามารถทำร้ายคนอื่นได้ลงแม้คนคนนั้นจะเลวแค่ไหนคาโก้คิดว่าตัวเองช่างขี้ขลาดไม่สมกับที่เกิดเป็นชาวยิปซีเลยจึงคิดจะทำร้ายตัวเองแต่ก็ได้เพื่อนช่วยเตือนสติไว้ว่าชีวิตเรามีค่าเกินกว่าจะเอาไปแลกกับคนพรรค์นั้นยิ่งอยู่ไปนานเข้าทุกคนก็ยิ่งรักกันโดยเฉพาะครูดที่ผูกพันกับชาวยิปซีมากจนคิดไม่ออกว่าถ้าหากไม่ได้เจอกับพวกเขาแล้วจะเป็นยังไงทุกคนพากันไปสำรวจห้องใต้ดินและเห็นว่ามีหนูมากมายก็คิดว่าในนั้นมีผีก็พากันเอาตะปูมาตอกประตูไว้เป็นอะไรที่น่าเอ็นดูจริงๆครับครูดพาเพื่อนๆมาเล่นที่สำนักงานร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกเพลิดเพลินส่วนทาโรสที่ตื่นเต้นไม่เคยเห็นก๊อกน้ำก็เปิดเล่นจนน้ำท่วมสำนักงานเละเทะไปหมดเลยโชคดีนะเนี่ยที่ผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่ไม่งั้นคงโดนบ่นกันไปหลายทีเวลาไปโรงเรียนทาโรสก็ป่วนเขาร้องเพลงชาติกันเสร็จแล้วก็กระโดดออกหน้าต่างไปเดินเล่นสบายใจเฉิมลุนดิได้แต่เอ็นดูในความไร้เดียงสาของเขาชาวบ้านที่นี่ก็แบ่งเป็นสองฝั่งบ้างก็ชอบที่พวกยิปซีมาอาศัยเพราะพวกเขาสนุกสนานและสามารถช่วยงานได้ในราคาที่ถูกมีคนมาจ้างให้พวกเขาไปเล่นเพลงขับกล่อมไก่เพื่อกระตุ้นให้พวกมันออกไข่ไวๆด้วยครับแต่บางส่วนก็รับไม่ได้ที่ชาวยิปซีอาศัยร่วมชายคากับพวกเขาพากันมาตะโกนต่อว่าถึงขั้นสร้างรั้วกั้นระหว่างทางบ้านเขากับพวกยิปซีด้วยมีการแอบเอาม้าของพวกเขาไปอีกดีที่ผู้ใหญ่บ้านเห็นเข้ามาปกป้องพวกเขาเอาไว้ได้ก่อนผู้ใหญ่บ้านและลุนดีก็รู้สึกเหนื่อยล้าแต่พวกเขาก็ยังคงมีกันและกันคอยให้กำลังใจช่วยดูแลเพื่อนของพวกเขาต่อไปจนกระทั่งวันหนึ่งพวกทหารนาซีบุกมาที่โรงเรียนเพื่อมาตรวจว่าเอกสารปลอมแปลงพวกนั้นอยู่ที่ไหนแต่ลุนดิก็เก็บทำลายหลักฐานไปจนหมดแล้วถึงอย่างนั้นเธอและผู้ใหญ่บ้านก็ถูกพาตัวไปสอบสวนเพื่อให้ยอมรับผิดแต่โดยดีแต่พวกเขาทั้งคู่ก็สู้สุดชีวิตเพื่อปกป้องเพื่อนๆเอาไว้เมื่อไม่สามารถเอาผิดอะไรได้ก็จำเป็นต้องปล่อยทั้งคู่กลับบ้านไปแต่ไม่ทันการซะแล้วพวกยิปซีพากันหนีไปโดยที่ไม่ล่ำลาเลยเพราะกลัวว่าพวกนาซีจะมาจับไปอีกทั้งคู่ก็เข้าใจเพราะนี่คือทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วแต่ครูดนี่สิครับเขาหายตัวไปด้วยคาดว่าน่าจะแอบตามพวกยิปซีไปอีกครั้งผู้ใหญ่บ้านก็ตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอใจก็นึกเป็นห่วงและเสียใจเหลือเกินที่ไม่สามารถดูแลเพื่อนได้และก็เป็นไปตามคาดครูดแอบตามมาจริงๆครับมุดอยู่ในกล่องเก็บของมีแค่ทาโรสคนเดียวที่รู้อยู่ในกล่องนานเข้าก็เริ่มเป็นตะคริวทาโรสจึงพาเขาออกมายืดเส้นยืดสายพร้อมบอกความจริงกับทุกคนไปว่าครูดจะไปกับพวกเราด้วยดาโก้ก็ไม่เห็นด้วยเท่าไหร่เพราะถ้าหากเขาหนีไม่รอดครูดก็จะโดนจับไปด้วยจึงบอกให้ครูดตามพวกเขาอยู่ห่างๆและถ้าถูกจับได้ก็ให้บอกไปว่าไม่รู้จักกันเพื่อความปลอดภัยของตัวเองแต่ครูดก็แสดงออกชัดเจนว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเขาสุดท้ายดาโก้จึงใจอ่อนให้ครูดมาอยู่ใกล้ๆกันก็ได้พวกเขาเดินทางไปเรื่อยๆหยุดพักแค่ระยะสั้นๆแต่ไม่นานพวกทหารนาซีก็กระจายกำลังตามหา จนเช้ามืดของอีกวันหนึ่ง พวกเขาถูกทหารจับได้ และไม่มีทางหนีรอดไปอีกแล้ว ดาโก้พยายามจะบอกว่าครูดไม่ใช่พวกเดียวกับพวกเขาเพื่อให้เขารอด แต่ครูดก็ยืนยันว่าจะไปอยู่ในค่ายกักกันกับพวกยิปซีด้วย มีเพียงทารกคนเดียวที่พยายามขัดขืน วิ่งหลบทหารนาซีนานอยู่พอสมควร แต่สุดท้ายก็ไม่รอด ถูกทหารนาซีจัดการไป ท่ามกลางเสียงร้องไห้ระงมของเพื่อนๆ ทหารนาซีได้ตัวพวกเขาไป ไม่มีปาฏิหาริย์ใดๆ ให้พวกเขาหนีรอด มีเพียงความทรงจำของพวกเขาที่จะไม่มีวันลืมความเจ็บปวดในครั้งนี้ หนังก็ได้ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ ถึงแม้ว่าหนังจะจบลงอย่างเศร้า ชาวยิปซีไม่รอด และไม่มีโอกาสได้กลับมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวอีกแล้ว แต่ในความโหดร้ายในครั้งนี้ก็ยังซ่อนมิตรภาพดีๆ อย่างที่นายอำเภอและลุนดิมีให้พวกเขาอย่างจริงใจ ไม่ว่าความขัดแย้งจะเกิดขึ้นมากมายขนาดไหน แต่ก็จงภูมิใจที่โลกยังไม่สิ้นคนดีนะครับ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Dopee หนึ่งเก้าแปดสี่ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ